ปลาหางนกยูงนะเนี่ย มันเป็น ปลาหางนกยูง พันธุ์เก่าแก่นั่นแหละนะครับ มาจากประเทศแอฟริกาใต้นะครับมาเป็นฝูงเลยนะ ก็น่าจะมาทางแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับสำหรับหางนกยูงพวกนี้นะครับ อยู่ได้ทุกสภาวะ นะแม่น้ำน้ำจืดน้ำก่อยนะครับ น้ำทะเล <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ เออนะครับแต่ก็มันเป็นปลาหางนกยูงที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับน้าหนวดเองก็เคยเห็นนะครับตอนที่อยู่บ้านที่ต่างจังหวัดมันอยู่น้ำน้ำก่อยด้วยนะ เออมันตัวผู้มันจะเป็นหางแบบ เหมือนหางดาบยาวๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ย นะส่วนตัวเมียก็จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำด้วยนะครับที่จะทำให้ตัวมัน สวยงามหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้มันก็อยู่ในอ่างบัว เล็กๆนั่นเองนะครับ แต่ว่า มองแล้ว ตัวมันดำๆหมดทุกตัวเลยบางทีสังเกตไม่ออกก็ต้องต้องดูตัวไหนตัวเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตัวผู้เห็นไหมครับหางดาบนะ มีหางดาบด้วยนะครับ แล้วก็บางตัวที่น้าหนูเคยเห็นเนี่ยไอปลาหางนกยูงประเภทเนี้ยนะครับ มันจะค่อนข้างสวยงามเลยนะสำหรับตัวหางดาบนี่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 มีตัวผู้ตัวนึง นี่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 เห็นไหม เออหางแดงๆนั่นนะครับ ตัวสีแบบนี้ก็เห็นบ่อยนะครับก็น่าจะมีผสมผสานกัน นะครับหลากหลายพันเลยแหละ โอ้โหถือว่าเยอะนะอ่างบัวนี้ก็ขนาดเนี้ยแต่ว่าปลาก็เยอะเหมือนกันนะ เออถือว่าแจ๋วดี นะครับ นี่ก็เป็น สัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับ จากสารพัดสัตว์ของเรานะครับก็คือปลานั่นเองนะ ตัวนี้เป็นปลาหางนกยูงนะครับ แจ๋วว่ะ เยอะดีนะแต่ปลาหางนกยูงนี่ขึ้นชื่อว่าออกลูกออกหลานเร็วนะครับ ถ้าได้ผสมพันธุ์กันเนี่ยโอ้โหไม่รู้มันขี้ปี้ใช่ไหมปลาหางนกยูงนี่นะ <laughs> ขี้ปี้ด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเควัยรุ่น